สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กลับมาพบกันแล้วพี่น้อง รอหาเห็ดระโงกอีกคือเก่านะครับ รอเก็บแบบห่างๆได้พี่น้อง เห็ดห่างๆแล้วแบบ ที่ได้หรือบ่ได้ที่หมานหรือบ่หมานก็ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันพี่น้อง นะครับมื้อนี้ก็อยู่กับโคกสะพานหินอีกคือเก่าพี่น้อง ไป คนก็บ่ค่อยมีปานใดนะครับ เห็ดหายากคนบ่ค่อยขึ้นมานะครับ เอาตามลุ้นกันพี่น้องสิได้แกงบ่นะครับมื้อนี้ เห็ดระโงกขาวนะครับพี่น้องดอกบักใหญ่ครับ อ๋อมันๆนะครับ แต่เศร้าเลย นี่ครับ ระโงกบานนะครับ บานอีกแล้วพี่น้องโอ้ตาขวบ เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง อีกตุ่มหนึ่งครับ พออีกแล้วนะครับตุ่มหนึ่งพี่น้อง เห็ดระโงกขาวพี่น้อง หมองละจุ่มมาครับแล้วครับบ่มีหมู่ โอ้ยแล้วครับพี่น้อง โอ้ยกำลังงามๆเลยครับ นี่ไข่นำ นี่ ไข่ยางงามเลยครับ จุ่มงามครับ ยางใหญ่เลยพี่น้อง อีกไข่หนึ่งนะครับ ไข่ก็กำลังงามกำลังแย้มขึ้นมานะครับ ไปถึงมีอีกไข่หนึ่งนะครับเราพายเบิ่งพี่น้อง นี่ จุ่มงามๆครับ อีกไข่หนึ่งหน่วยใหญ่คือกัน ยังเหลืออีกไข่หนึ่งพี่น้องเก็บไปบ่เบิดนะครับ นี่ มันไข่ป่ะเนี่ย อืมใส่ละ นี่ไข่เดียวครับ พออีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกบักใหญ่ครับ มองละดอกนะครับ พ่อเห็ดบานพี่น้อง ระโงกบานนะ นะครับ โอ้ย แยกหักไปแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง บ่เห็นนะครับ พ่ออีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ยจุ่มหมกใหญ่ครับ <laughs> จุ่มสองกำปั้นเลยเดี๋ยวหามันตั้งกระตากัน ดอกใหญ่ๆครับ มองละดอกพี่น้อง นะครับ เห็ดระโงกบานนะครับ บานหมองละดอกพี่น้อง ดอกงามดีอยู่ เต้าหน่อยพี่น้อง เต้าเพก อืม ไว้ เอาล่ะครับผมพี่น้องนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาอีกคือเก่าพี่น้องนะครับมาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้ นะครับเป็นยังไง <laughs> พอได้แกงบ่นะครับเอา ผลงานของเฮามื้อนี้ เราเอาเก็บผักเอาก่อนนะครับ นี่พี่น้อง ระโงกนะครับ เป็นไข่นะครับเป็นตูมเป็นบานนะครับ ส่วนมากก็เป็นระโงกขาวแหละพี่น้อง นะครับระโงกเหลืองก็มีบ่กี่ดอกนะครับสามสี่ดอก นะครับแล้วก็เห็นนาขาว นี่ ห่างๆพี่น้อง ย่างไปโดนๆพ่อเที่ยนึงนะครับ เอาสำนี้ก็ได้แกงหมอใหญ่อยู่พี่น้อง นะครับ นะครับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้องนะครับคลิปหน้านะครับคลิปพาเลาะไปทางไหนนะครับก็ตามลุ้นตามเบิ่งน้ำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ